เพราะทุกคนทำงานยุ่งหมด ผมก็บอก มะเร็งผู้ใหญ่มากกว่ามะเร็งเด็กเนี่ย100 เท่า แต่รักษาไม่ได้ก็คือมากกว่าเด็กอีก เคสโหลดมี300 เท่าของผู้ใหญ่ของเด็ก แล้วก็ไม่มีใครอยากทำให้ฉะนั้นผมก็บอกงั้นเราก็เสนอตัวทำเลยโจทย์ที่ผมกลับมาตอนแรกก็คือทำไงให้เด็กไทยทุกคนได้รับการรักษาดีที่สุด ในรอบแรก อะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตเขา เราก็จะเติมเต็มสิ่งนั้น ฉันอยากไปเที่ยวที่นี่จัง แต่ว่าทำไมไม่ไปเพราะว่ากลัวอันเนี้ยผมก็ต้องคุยจนทั้งหายกลัว กลัวเรื่องอะไรใครกลัว กลัวปัญหาไงเดี๋ยวจัดการให้หมด ใช่ไหมก็ต้องให้พลัง เพื่อจะจัดการแล้วก็จัดการทุกอย่างเพื่อให้เขาได้ไปทำในสิ่งที่เขาต้องการเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราจะค้นหาประเด็นทางจิตวิญญาณของเขา ประเด็นที่มีประเด็นของความสุขของเขา แล้วเราก็เติมเต็มสิ่งนี้ก่อนเพื่อเราจะได้ทำให้เขาได้ทำสิ่งที่เขาว่าอยากจะทำ สิ่งสำคัญที่สุดเลยสำหรับบุคลากร เราก็บอกเราจงฟังผู้ป่วยว่าเขาคิดยังไงเขาเข้าใจว่ายังไงแล้วหลายคนก็บอกดีแค่หนูจะฟังให้มากขึ้นนะสำหรับผมบอกว่าไม่เราต้องฟังเขา 100% ห้ามวิจารณ์ด้วย เขาเลือกอย่างนี้ก็ต้องว่าตามนี้ เขาเลือกอย่างนั้นก็ต้องว่าตามนั้น เพราะเขาคือเจ้าของชีวิต เราต้องเคารพในสิ่งที่ เป็นความคิดของเขา ภาษาจริยศาสตร์เรียก autonomy เคารพ autonomy ของผู้ป่วย นะแปลภาษาไทยว่าอัตตานัต ก็แค่ฟังเขา 100% ว่าชีวิตเขาอยากได้อะไร นะก็ว่าตามจริงมันก็เป็นวิธี ฝึกปฏิบัติธรรมแบบหนึ่งนั่นแหละทุกวันนี้มันก็เป็นจริงว่าผู้คนต้องการ เราก็ทำในสิ่งที่ ทำได้ดีที่สุด ในเวลาที่เป็นอยู่
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ